ดิ เอมเมอรัลด์ ทาวเวอร์ เรื่องย่อนวนิยายความมืดต่อหน้าฉันเหมือนเหวกำลังสั่นสะท้าน ความร้อนที่แผดเผาของเลือดเช่นหินหนืดในแม่น้ำกำมะถันแห่งนรกเลือกคนที่จะกิน การเกี่ยวพันระหว่างความตายและการเกิดใหม่ทำให้ดีนสาบานว่าจะเตะศัตรูทั้งหมดของเขาลงเหวและโยนพวกเขาลงนรก ปล่อยให้ความมืดมิดของก้นบึ้งท่วมพวกเขา ทำให้พวกเขาสั่นสะท้าน และปล่อยให้แม่น้ำกำมะถันที่ระเบิดออกมากลืนกินพวกเขา ทำให้พวกเขาเป็นแหลก ฉันได้นำความกลัวความตายหายนะมาอย่างไร้ขอบเขต มงกุฎของฉันกำลังหลั่งเลือด คณบดีเคนจาก https://www.mternovel.com/the-emerald-tower/beginning-after-the-end/